สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya ค่ะ คลิปนี้ <coughs> เป็นคลิป ราศีสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับในเดือน หนึ่งถึงสิบหก กันยานี้เป็นคลิปสุดท้าย ราศีสุดท้ายคือราศีมีนจ้ะ สิบเก้า กุมภาถึง ยี่สิบ มีนานะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันเป็น general reading ดวงทั่วๆไป โดยเป็นบันเทิง โดยเป็น guideline โดยเป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรจะดูโอเคไหม บอกแล้วว่า general reading ค่ะ ถ้าคนที่มีความรักดีๆ อยู่เลื่อนผ่านเลยไปนะคะ คลิปนี้ไม่เหมาะกับคุณแน่นอนนะจ๊ะ โอเคไหม สวัสดีชาวซอง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ ช่องนี้เป็นช่องแห่ง strong นะคะ strong strong จะแนะนำให้ผู้หญิงทุกคนหรือผู้ชายทุกคนก็ได้ ไม่ว่าคุณจะเพศเนี่ยเป็นเพศไหนก็ตามนะคะ ลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคในด้านของความรัก ความรักมีทั้งทุกข์และสุข ความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่ถ้าคุณอยู่กับความรักต้องใช้สติให้เยอะค่ะ คุณจะไปในทิศทางที่คุณต้องการได้นะคะ คิดบวกไว้ คิดบวกไว้จ้ะ อืม มาเรามาวางไพ่กันนะคะ วางไพ่ของคุณ วางไพ่ของเขา นะคะ โอเคไหม โอเค อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ เปิดแล้วนะคะ คอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานี้เป็นคอร์สที่สี่แล้วนะคะ เป็นรุ่นที่สี่แล้ว อาจารย์เปิดมาสี่รุ่นแล้ว รุ่นนี้แค่จะเอาแค่สิบคนพอนะคะ อาจารย์ถ้าเยอะมาก อาจารย์เหนื่อย <laughs> ใช้พลังงานมากจริงๆในแต่ละวันนะคะ สอนตั้งแต่แปดโมงมันมัน มันเหนื่อยมาก ใช้พลังงานหนักมาก สอนไม่มีกั๊กนะคะ ถ้าสนใจแอดไลน์มาคุยค่ะ โอเค มาดูความรักความสัมพันธ์หนึ่งถึงสิบหกกันยายนนี้จะเปิดไพ่แล้วของคุณพลังงานหลักหนึ่งใบ แล้วก็ในด้านของความรักของคุณห้าใบ ห้าใบ แล้วก็คนที่คุณรักห้าใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีกห้าใบนะคะ โอเค ไพ่ใบแรกค่ะสามดาบค่ะสามดาบเจออะไรจ๊ะสามดาบเนี่ย เป็นการเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆหรือเปล่าสามดาบคือการเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆหรือความเจ็บช้ำความเสียใจ ความผิดหวัง สมองกับหัวใจเป็นคนละทิศคนละทางเลยค่ะ ดาบเป็นสัญลักษณ์ของเหตุผลนะคะ แต่มันอยู่ในในใจอะ เออมันโดนแบบมันโดน มันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่มันโดนทิ่มโดนแทงความรู้สึกจิตตกเสียใจเศร้าหมองอ่ะโดนทำร้ายจิตใจอ่ะอาจจะโดนทำร้ายร่างกายหรือโดนทำร้ายจิตใจที่ที่โดนแบบเดิมๆซ้ำๆนะคะหาเหตุผลเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้บางทีก็อาจจะเป็นรักสามเศร้าก็เป็นไปได้คุณอาจจะอยู่ในรักสามเศร้าเราสามคนหรือแฟนคุณเขาทำร้ายจิตใจคุณ ก็เป็นได้เช่นกันนะคะอาจารย์อ่านไพ่ทั่วๆไปนะคะ General Reading ไพ่ห้าใบในด้านของความรักค่ะ King of Pentacles Queen of Wow Queen of Pentacles The Empress The Death The Tower Wow อดีตที่ผ่านมาคุณก็ถือเขาไว้ในมือเขาก็ถือคุณไว้ในมือแต่ความรักครั้งนี้ต่างคนต่างนิ่งเฉยใส่กันไม่ปฏิสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้น รักกันชอบกันแต่มันไม่สามารถมันด้วยเหตุและผลกลใดก็แล้วแต่คุณไม่สามารถจะทำอะไรได้ในความรักครั้งนี้จะเดินก็ไม่ได้จะอยู่ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณกลับมารักตัวคุณเองคุณจะจบกับความสัมพันธ์ที่คุณเห็นแล้วว่าเป็น toxic กับคุณแล้วค่ะมันเป็น toxic มันเป็นพิษก็จะจบกับมันกับสิ่งนั้น The Death คือการจบเริ่มต้นใหม่ กับชีวิตของตัวเอง Tower อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันสูญเสียอะไรที่มันแย่คุณจะ คุณเหมือนคุณหมดใจกับมันแล้วคุณจะยอมระวังถ้าคนยังไม่จบนะคะระวังด้วย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นมา อะไรล่ะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้รับรู้แล้วมันทำให้ คุณเลิกกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวอยู่ๆบอกเลิกกันซะงั้นอยู่ๆไปรับรู้ว่าเขามีคนอื่นอยู่ๆไปรับรู้ว่าเขาไปจีบคนอื่นอาจจะไปจับได้เขาไปแชทคุยกับคนอื่นอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่ถามว่าคุณยังมีความต้องการในความสัมพันธ์นี้มียังมีความต้องการยังมีความรักยังมีความปรารถนาแต่ความปรารถนาของคุณคือการปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้ปรารถนาจะกลับไปรักเหมือนเดิมแล้วล่ะกลับรักตัวเองค่ะ รักของคุณอาจจะเป็นรักของเพศเดียวกันก็ได้คุณค่อนข้างมีอีโก้ถ้าในเมื่อฉันฉันก็มีดีอ่ะถ้าคุณไม่เห็นค่าไม่เห็นดีในค่าของฉันฉันก็จะไปแล้วค่ะนะคะฉันก็จะไปฉันก็จะไม่อยู่ตรงนี้หรอกแล้วคุณเองคุณก็มองว่าคุณเองคุณก็ช้อยเยอะคุณเองคุณก็มีตัวเลือกเยอะไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ให้มันต้องเจ็บปวดในเมื่อฉันคุณไม่เลือกฉันฉันก็จะไม่เลือกคุณเหมือนกันประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นเลยทีเดียวคืออีโก้มาเต็มกับรักตัวเองกับคุณเป็น Empress ทีเดียวนะการการเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองจริงๆคุณมีพร้อมทุกอย่างนั่นแหละยกเว้นขาดความรักใช่ไหมอ่ะมันมีเก้าถ้วยเก้าถ้วยคือไม่ถึงสิบขาดความรักขาดความอบอุ่นขาด ขาดคนดูแลไม่ถึงก็ขาดความอุ่นหรอกแต่ก็อยากให้คนมาเติมเต็มให้คนมาเติมเต็มในด้านของจิตใจความรู้สึกคือตังก็มีแล้วนะตังก็มีก็อยากได้แฟนดีๆสักคนอะไรประมาณนี้แหละ คนที่คุณรักรู้สึกยังไง Ace of Swords ค่ะ King of Wands ไม่ใช่ King สี Knight เอาขออภัย Knight of Wands ค่ะ Four of Pentacles Six of Pentacles แล้วก็ Strength เขาบอกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงเจ็บปวดกับความรู้สึกเหล่านี้เหมือนกัน เขาก็ใจร้อนเหมือนกันนะคนคนนี้เขามุ่งหน้าไปไหนเนี่ยเขามุ่งหน้าไปไหน เขามุ่งหน้าไปงอนง้อคุณเหรอ ไหนดูซิเขาสืบเขาส่องเขาเฝ้ามองคุณอยู่ว่าคุณทำอะไรที่ไหนยังไงกับใคร มีคนใหม่หรือยังเขารอคุณอยู่ค่ะ รอด้วยใจจดจ่อรอด้วยความหวังลึกๆว่าคุณอาจจะกลับมา อ่าเขาบอกว่า Six of Pentacles เขาบอกว่าเขาก็พยายามที่จะ ที่จะ พยายามที่จะไอ้นี่กับความสัมพันธ์รักษา รักษา รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างสุดความสามารถแล้วล่ะ เขาพยายาม แต่ถามว่าพยายามได้ไหมอ่ะ ก็มันคงไม่เป็นผล เขาพยายามอยู่โฟกัสอยู่กับตัวเขาเอง เขาบอกว่าความรักที่มันไม่เท่าเทียมค่ะ เขารักคุณชอบคุณแต่คุณไม่ได้ให้ความหวัง ทำให้เขาผิดหวังนะเขาต้องทนกับความสัมพันธ์ The Devil ยังเป็นเวรเป็นกรรมซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ยังตัดสินใจกันไม่ได้เขายังคิดถึงคุณเขายังกลับอยากกลับมาหาคุณมันสร้างความเจ็บปวด ใจของคุณสองดวงมันสื่อสารซึ่งกันและกันได้เป็นเซนส์ที่สื่อสารได้ และเป็นเซนส์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงด้วยบางคนฝันถึงกันนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตล่ะ King of Cups Four of Cups Page of Pentacles Three of Pentacles Five of Wands ถือกันไว้ในมือค่ะ อีกคนนึงนิ่งเฉยกับความสัมพันธ์ อีกคนก็นิ่งเฉยรู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์เฝ้ารอเขาว่า เขาจะมาพูดมาเคลียร์มาเจรจา มาพูดอะไรไหมหรือจะมางอนงอเราไหม มีคนอยากได้โอกาสจากความสัมพันธ์นี้กำลังวางแผนอยู่ว่าจะทำยังไง ให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับฟื้นคืนมาได้นะคะ The Lover คุณรักเขาเขาก็รักคุณนั่นแหละค่ะ มี Two of Cups เข้ามาด้วยมั้งเมื่อกี้ที่อาจารย์เห็น มันเป็นความรักที่ มิอาจจะ มิอาจจะเป็นความรักที่ยังมิอาจจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ เป็นรักที่ยังไม่ได้เลือก คุณอาจจะคุยราศีพฤศจิกค่ะ ราศีพฤศจิก ราศีมังกร ราศีเมถุน <coughs> ลม เมถุนตุลกุมไฟ เมษสิงห์ธนู มันยากลำบาก ให้เอาประสบการณ์ที่ผ่านมา มาดูซิว่าในความสัมพันธ์นี้ เขาจริงใจกับเราไหม ถ้าเขาจริงใจก็ไปต่อค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณล่ะ เขาเป็น The Fool ค่ะ เขาไปแล้วไปข้างหน้า เขาบอกว่าเขาไม่อาจสามารถทำอะไรได้เลย เขาเฝ้ารอคุณอยู่ เขาเจ็บสิบดาบนนจมกองเลือดเลยค่ะ ทั้งเจ็บทั้งเครียดจิตตกนอนไม่หลับ The Empress The รักของคุณอยู่ในเงามืดเหรอคะ เป็นรักที่อยู่ในเงามืด The เขาพยายามจะไปหาคำตอบให้กับชีวิตของเขา ความรักครั้งนี้เขาจะสามารถ control เองได้ เขาจะอยาก control ความสัมพันธ์ เขาอยากอยู่ในเงามืดไหม มันเป็นคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ sensitive สูง อารมณ์พลิกๆขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย The Hermit เขาจะไปบวชแล้วค่ะ เขากำลังไต่ตองทบทวนอยู่ว่าในสิ่งที่ ที่เป็นมาระหว่างเรา เขาควรจะกลับมาดีไหม เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาอยากจะกลับมา แล้วคุณล่ะ แต่คนคนนี้เป็น The Fool นะคะ The Fool คือคนเจ้าชู้ลันลาลันลา เขายังไม่อยากคิดลงเอยกับใครนะนะ เขายังไม่อยากคิดลงเอยกับใคร หาความชัดเจนกับใครไม่ได้ เขาอยาก คุณอยากกลับไปค่ะ คุณอยากกลับไป แต่คุณมีครอบครัวแล้วหรือเปล่า มีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในความสัมพันธ์นี้ มันรู้สึกต้องแบก มันเสียใจ นั่นไง ทั้งสิบถ้วย ทั้งสิบเหรียญ คุณเองมีครอบครัวแล้วไหม อ่า เมถุน ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วความสัมพันธ์นี้ มันก็ค่อนข้างยากลำบาก คุณต้องเสียใจนั่นแหละ คุณต้องเสียใจ เพราะว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้ คุณรู้เหตุผล เขารู้เหตุผลค่ะ หรือคุณเป็นคนรักครอบครัว หรือในที่นี้อาจจะมีคนที่เป็นมีอิทธิพลกับจิตใจของคุณก็ได้ คนที่มีอิทธิพลและจิตใจของคุณคือใคร คนในครอบครัว พ่อแม่พี่น้องเราไม่ชอบเขา เพราะญาติของเราไม่ชอบเขา ความเป็นไปไม่ได้ในครอบครัวก็เป็นไปได้นะ เออ ประมาณนั้น อ่ะ ไปต่อ คนที่เบรกกันไป คนที่เลิกกันไปแล้ว คนที่พังระวังด้วยอาจารย์มองเห็นถ้าใครยังไม่พังระวังมันจะพังลงมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะทำให้ความรักครั้งนี้มันจบ มันจบ มันจบลงมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว มันจบมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่า อ้าวทำไมมาบอกเลิกกันซะอย่างนั้น ประมาณนั้นนะจ๊ะ ประมาณนั้น ความสัมพันธ์ของคุณเปราะบางเต็มทนแล้ว จะกลับมาไหมคะ ขอโทษทีลืมอาจารย์ลืมไหมนี่ ความรักที่ยังอะไรอาวรณ์ความรักที่นิ่งเฉย ความรักที่เป็นแค่ความวาดฝันในอากาศนี่ไง Two of Cups เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้ว love love ยังอยากกักกันไว้ ยังอยากกลับมา บางคนบล็อกกันไปแล้ว บล็อกไลน์บล็อกเฟซ และยังตามสืบตามส่อง เป็นความเจ็บปวด ที่แสนหวานใช่ไหม บางคนเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมรักครั้งนี้ อาจารย์มองว่ากลับค่ะ แต่กลับมาก็ทุกข์ใจเหมือนเดิมนั่นแหละ เออ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางใด เขาอยากให้มันถูกต้องตามคำนองคลองธรรม หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปในทิศทางที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่อยู่แบบนี้ คนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้มีคนใหม่เข้ามาด้วยนะ เขาเลือกไม่ได้ว่าเขาจะทำยังไง เขาเลือกตัดสินใจที่จะเดินจากไป ขออีกใบ เขาใจร้อน เขาใจร้อน เขาอยากได้ความชัดเจนจากคุณค่ะ เขาเป็นอะไรกับคุณสถานะของความชัดเจน คุณเคยมีความสุขของเขา หรือคุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง คนที่มี คนที่มีความ popular มีคนรู้จักเยอะมีเสน่ห์แรงทีเดียวเขาทุกข์เหมือนกันนะในความสัมพันธ์เนี้ย คุณล่ะมีคนใหม่เข้ามาไหมจ๊ะเมถุนจ๋า Justice ค่ะคุณอาจจะคุยกับราศีตุล ราศีพฤษภราศีตุลราศีกุม ราศีกุมราศีกรกฎเนาะ ใครเป็นพ่อไม้ใครเป็นแม่ไม้หรือเปล่ามีพ่อไม้แม่ไม้ด้วยนะใครเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้ราศีเมถุน อ่าคุณเองมีคนใหม่เข้ามาไหมมีคุณมีตัวเลือก คุณจะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นทหารตำรวจราชการสสอบตหรือคนที่รักษากฎหมายคุณเป็นคนเก่งมีความเป็นผู้นำ เก่งทีเดียวแหละมีความเพียบพร้อมทุกอย่างแหละแล้วก็มีเซนส์ดีด้วยเพราะฉะนั้นใช้เซนส์ของคุณนำทางและตัดสินใจในสิ่งที่ถูกคุณกำลังคิดอยู่ว่าในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าคุณเป็นตัวเลือกคุณก็จะไม่อยู่ค่ะถ้าเขาไม่ให้ความชัดเจนไม่ให้อะไรกับคุณคุณพร้อมจะตัดคุณใช้สมองมากกว่าใช้ใจ การใช้ความรักใช้ด้วยแต่ใช้สมองมากกว่าใช้ใจคุณเขาไม่ไว้ใจคุณอ่ะเขาคิดว่าคุณมีคนอื่นหรือคุณมีคนอื่นหรือเขามีคนอื่นกันแน่ นะคะ เขาฝากบอกคุณห้าใบค่ะ Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่า คุณอาจจะคุยกับราศีกันจักรวาลบอกว่าเขา Temperance ราศีธนูเขาอยากได้ความชัดเจนค่ะเขาตัดสินใจเลือกไม่ได้ว่าเขาจะทำยังไงเขากำลังปลีกวิเวกอยู่ตัวคนเดียว กำลังไปคิดหาคำตอบกับปัญหาจะแก้ปัญหายังไงและตอนนี้เขากลับมารักตัวเองอยู่ใน safe zone ของตัวเองอยู่ใน comfort zone ของตัวเองที่ปลอดภัยแล้วพยายามที่จะ balance ตัวเองเขากำลังมีการเดินทางโยกย้ายไปไหนย้ายบ้านย้ายงานย้ายการย้าย ย้ายอะไรหรือการเดินทาง มีการเดินทางเร็วๆนี้ เขาเจ็บเหมือนกันนะเขานิ่งเขาอยากให้คุณอยู่ในเงามืดของเขาค่ะเขาบอกว่าเขาอยากให้คุณอยู่แบบนี้ได้ไหม อยู่กับเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆได้ไหม อยู่ในเงามืดเนี่ยอยู่แบบลับๆอยู่แบบคุยกันสองคนคุยกันสองคนรู้กันอยู่สองคนอย่างเงี้ย คนคนนี้ใช้กำลังใช้เซนส์ตัวเองนำทางคุณล่ะ คุณคิดยังไงกับเขา คุณจะเริ่มต้นใหม่คุณมองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้วคุณไม่ได้อะไรเลย ระวังการทะเลาะกันค่ะการทะเลาะกันสัตว์เสียเทเสียคำพูดไม่ดีใส่กันความรุนแรงในอารมณ์และความรู้สึกแต่คุณจะอยู่อย่างชาญฉลาดคุณรักตัวเองค่ะคุณกลับมารักตัวเองแล้วคุณมีคนเข้ามาด้วยนะ คุณกลับมารักตัวคุณเองระวังการทะเลาะกันทะเลาะกันอย่างรุนแรงด้วยอาจจะทะเลาะกันด้วยความคิดวาจาเป็นเป็นสงครามเงียบสงครามประสาทหรือเป็นการพูดคุยกันออกมาด้วยความที่ ใช้อารมณ์ความรู้สึกใส่กันอะ อืม ขอดูไพ่แนะนำห้าใบค่ะระวังด้วยอาจารย์มองเห็นไพ่ของคุณค่อนข้างจะพังลงมาแบบ คือคำบางคำมันอาจจะพังลงมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้ ไพ่แนะนำบอกว่า <coughs> ความขัดแย้งในใจของคุณอะ ที่ ที่รู้อยู่รู้อยู่คุณรู้สถานะคุณอยู่คุณรู้ความรู้สึกของคุณอยู่คุณให้ใจคุณให้ความรู้สึกคุณให้อะไรไปก็ตามมันไม่ได้มันไม่ได้การตอบสนองกลับมาคิดถึงเขาอยากได้โอกาสจากเขารอเขาอยู่ มันไม่ได้ช่วยให้คุณจะมีความสุขมันยากลำบากจริงๆนะวางแผนชีวิตดีๆไพ่บอกว่าวางแผนชีวิตดีๆตัดสินใจให้เด็ดขาด จริงๆคุณตอนนี้คุณกำลังเลือกที่จะอยู่ตรงไหนก็ได้ คุณเลือกได้มันอยู่ที่ว่าคุณอาจจะเลือกไหมไพ่แนะนำว่าการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวการตัดสินใจที่ชาญฉลาด ความรู้สึกที่อ่อนแอมันจะทำร้ายคุณได้ความรู้สึกเห็นใจความรู้สึกที่ใจอ่อนแอมันจะกลับมาสามารถมาทำร้ายคุณได้เพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่เด็ดขาด การตัดสินใจที่คิดด้วยเหตุและผลใช้สมองควบคู่กับใจนำทางไปมันจะทำให้คุณมีทิศทางในอารมณ์และความรู้สึกที่ดีกว่านี้ อยากได้โอกาสในการพัฒนาโอกาสนั้นเขาจะขอจากคุณหรือคุณไปขอจากเขาการขอจากเขา และไปอยู่ในความรักที่มันเป็นสิ่งซ้ำๆเดิมๆความรักที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ อย่าคาดหวังกับสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเจ็ดถ้วยคือการเพ้อฝัน ฝันว่าเราสองคนจะจะเขาจะเลือกเรา ถ้าเขาเลือกเราเขาเลือกแต่แรกแล้วค่ะเพราะฉะนั้นอย่าฝันอย่าฝันแบบนั้น คุณต้องกลับไปคิดดูถึงสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่เขาทำและสิ่งที่ผ่านมาในอดีต อดีตที่เขาทำปัจจุบันที่เขาเป็นแล้วก็อนาคตคุณคิดว่าคุณจะได้อะไรกับมันไพ่แนะนำว่ามองไปที่สิ่งที่คุณชีวิตของคุณคุณผ่านผ่านคนคุณอาจจะเคยอกหักมาแล้วผ่านความรู้สึกเหล่านั้นมาแล้วถ้าผ่านอะไรมามากมายขนาดแล้วก็เอาประสบการณ์เหล่านั้นมาเป็นบทเรียนในชีวิต ชีวิตคนเราถ้าเจอสิ่งบางสิ่งเราก็ต้องมีภูมิต้านทานกับบางสิ่งเพราะฉะนั้นคุณจะอยู่ได้ด้วยการวางแผนชีวิตที่ดี ด้วยสติ ที่คุณมีด้วยความชาญฉลาดของคุณเองนะจ๊ะ เมถุน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ